มาปิดท้ายวันนี้กันที่แนวโน้มการส่งออกอาหารของไทยในปีนี้กันครับ สถาบันอาหารร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรม ชี้สิ้นปี 2557 ที่ผ่านมา ไทยส่งออกอาหารสูงขึ้นถึง 1 ล้านล้านบาทเป็นครั้งแรก พร้อมระบุว่ามีแนวโน้มการส่งออกอาหารในปี 58 ทะลุ 1.08 ล้านล้านบาทอย่างแน่นอนครับ นายเพชรชินบุตรผู้อำนวยการสถาบันอาหารกล่าวว่า ศูนย์อัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมอาหารหรือ Food Intelligence Center พบว่าการส่งออกสินค้าอาหารไทย 10 เดือนแรกในปี 2557 มีมูลค่า 851,223 ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.5 เทียบจากช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว เนื่องจากได้รับปัจจัยสนับสนุนจากเศรษฐกิจและการค้าในภูมิภาคขยายตัว โดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนและจีน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ทำให้ความต้องการสินค้าวัตถุดิบ รวมทั้งสินค้าเพื่อการบริโภคขยายตัว ประกอบกับตลาดใหม่อย่างรัสเซียเริ่มนำอาหารเข้าจากไทยมากขึ้น ทั้งนี้หากพิจารณาสินค้าส่งออกหลัก 8 สินค้าพบว่า สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มสูงขึ้น ประกอบด้วย 5 สินค้าได้แก่ ข้าว ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ไก่ เครื่องปรุงรส และสับปะรดกระป๋อง ส่วนอีก 3 สินค้าลำดับต่อมาได้แก่น้ำตาลทราย ปลาทูน่ากระป๋อง และกุ้ง ผู้อำนวยการสถาบันอาหารกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า แนวโน้มการส่งออกอาหารของไทยปี 2558 คาดว่าจะมีมูลค่าราว 1.08 ล้านล้านบาท ซึ่งขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.9 โดยมีปัจจัยสนับสนุนคือ เศรษฐกิจโลกขยายตัว เงินบาทอ่อนค่า ราคาน้ำมันลดลง ที่ส่งผลดีต่อต้นทุนการผลิตและขนส่ง ตลอดจนนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล รวมทั้งผลพวงมาจากตลาดของรัสเซียที่หันมานำเข้าสินค้าไทยมากขึ้น ขณะเดียวกันยังมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญได้แก่ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ อาจทำให้รายได้จากการส่งออกสินค้าอาหารลดลง อาทิ ข้าว น้ำตาลทราย หรือแม้กระทั่งภาวะเงินฝืดเคืองที่เกิดขึ้นทั่วโลก ย่อมทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย รวมถึงไทยยังถูกสหภาพยุโรปตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร หรือ GSP ในทุกสินค้าตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นไปครับ